สำหรับใครนะครับผมที่ชอบทายผลเกม esport นะฮะตอนนี้นะครับผมทางเว็บนะครับผมมีการรับทายผลเกมนะครับ ROV CSGO นะครับผม Dota ทู นะฮะและพิเศษนะครับผมสำหรับช่องผมนะฮะทุกคนจะได้รับ User วี พี นะครับผมฝากถอนเพียงหนึ่งบาทนะฮะก็อย่าลืมแอดไปกันเยอะๆนะครับผม เอส อี เอส หกห้าหกนะครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อนะครับโอเค เอาเลยครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่ผมบัตคาเซอร์เกมเมอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม GTA V เอ้า <laughs> อยู่ดีมันก็วาร์ปมาจากไหนวะเนี่ยโอ้ให้ตายจากเกมโอเคฮะทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ D-Max นะฮะแล้วก็ดีมเขียวนะครับอันนี้ก็ไปใส่บังลมนะครับแบบฝนตกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนั้นนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ย ฝนตกเดี๋ยวน้ำเข้านะครับอ่าใส่บังลมไปก่อนนะครับ คือวันนี้ผมจะเอากระบะซิ่งเนี่ยไปแต่งนะทุกคน เนี่ยที่จริงมันจะเอารถดีมไปแต่งต่อนะครับแต่พอดีแบบว่ากระบะผมเอากระบะไปขนไง นะผมต้องเอารถแบบไปขนรถแข่งนะครับ รถอะไรพวกนี้นะครับผมก็ต้องแต่งก่อนนะครับพอดีผมแบบลงเกมใหม่แล้วแบบดูนะทุกคนดิ มันเดิมๆเลยครับ อ่าเราต้องไปเปลี่ยนสีแบบแต่งกันดีกว่านะครับทุกคนหาอะไรแต่งเฟี้ยวๆนะครับ คือแต่งแล้วแหละนะครับแต่แบบสีมันยังไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรา ไปกันที่อู่ดีครับผมนะฮะ นี่ ไปจัดไปฮะทุกคน อู่ลุงเบนนี่นะครับผมเราก็ตามไปต่อที่อู่ช่างเบิร์ดนะครับ เฟิร์ส นี่ไปฮะไม่เป็นไงเข้าโค้งอย่างเฟี้ยว ใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรฮะก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้นะครับผม เราขี่แบบดีๆก่อนนะฮะ มา เนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายด้วยนะครับ Let's go ฮะตอนนี้คือยังไม่มีเทอร์โบไม่ทำอะไรเลย คือรถแบบเดิมๆจากอุ้ยเดิมๆจากโรงงานเลยฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะรถคว่ำโอ้โห โอ้โหทุกคนนะครับ ตอนนี้ รถคว่ำได้ไงวะโอ้โห โอ้โหทุกคนไปหมดเลย โอ้โหพี่ดอมขับรถอะไรวะเนี่ย โอ้โหทุกคน What the fuck รถไปหมดเลยครับ ให้ตายเถอะ เป็นไปได้ยังไงวะ ล้มแค่นี้มันไปถึงประตูนะครับนี่ครับผม ทำตามกฎนะครับตำรวจเดี๋ยวนี้ตำรวจเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปแบบลองท้าแข่งดูนะครับทุกคน จะมีพวกกระบะซิ่งแบบว่า อยู่นู่นนะครับอยู่แถวๆนอกเมืองนะครับ ในเมืองนี้น่าจะมีเราคันเดียวนะกระบะซิ่งนะ โอ้โห อันนี้คือการเปิดประทุนนะฮะ ไปครับผมทุกคน ผมอยากใช้กระบะซิ่งแบบเป็นเคอรี่มากเลยอะ ดูฮะดูทุกคนจะสังเกตได้ว่าแบบกระบะซิ่งนี้ไม่มีเลยนะครับในเมือง <laughs> ยกชนเสาไฟไปทุกคนโอ้โหโคตรแรงเลย ครับดิบไปครับดิบเข้าอู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> หน้าบุบหน้าถึงกับบุบเลยฮะนี่ทุกคนดูมันมีลายอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีเป็นสีขาวเนี่ย เนี่ยเพื่อความเท่นะครับ อันนี้คือเอาไว้รถแบบบรรทุกแบบว่าพวก รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่ครับทุกคน D-max หนึ่งจุดเก้า นะครับอันนี้เป็นตัวเก่า นี่ฮะ นี่เป็นตัวเก่าแล้วนะ ไม่ใช่ all new แล้วนะครับ ไปนะฮะก็อัปเกรดไปครับผม Engine นี่ครับทุกคนนี่เครื่องยนต์นะครับ คือคันนี้ผมแบบไม่ได้แต่งนานเลยนะ นี่คือหน้านะครับผม นี่หน้าเดิมใช่ไหม นี่หน้าแต่ง เดิมแบบว่าเหมือนจะยื่นขึ้นมานะครับ นี่เป็นหน้านี้ด้วยกันนะฮะ เห็นว่าน้ำใหญ่นะครับจัดไป นี่เป็น ป้ายทะเบียนเหรอ ไปครับผม อะไรก็ไม่รู้นี่ฮะ นี่เป็นแม็กนะครับมาดูว่าว่าสีนี้มันเปลี่ยนอะไรได้นะผมจะแม็กนี้อะไรนะแม็กเวลนะครับ ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคประมาณเท่านี้นะฮะ นี่ก็เป็นไฟนะครับ ซีนอนนะฮะใต้ท้องเราออกม่วงๆเลยกันประมาณนี้นะฮะ น่าจะเฟี้ยวสุดละ คือทำไมมองไม่เห็นไฟใต้ท้องเนี่ย คนมองไม่เห็นนะครับ ให้ตายเถอะ ดูดิ มองไม่เห็นนะครับโอเคครับไปเลสไปเลยฮะ โอเคครับตอนนี้มาสีแล้วนี่ครับผม ดูว่าสีอะไรคือนะฮะอันนี้เป็น โหอันนี้สีออกว่าอุ้ยอะไรวะบั๊กเหรอเนี่ยเอ้า นี่ครับทุกคนสีประมาณนี้ครับเฮ้ยสีนี้ได้อยู่นะ เนี่ยคือสีอื่นถ้าแบบมัน ไม่เปลี่ยนสีสติกเกอร์อะไรพวกนี้มันน่าจะดีครับ สีขาวนี่น่าจะคือสุดแล้วนะ ครับสีม่วงนะครับทุกคนไอ้สีม่วงก็เท่นะ ถ้าสติกเกอร์มันแบบไม่บักนะครับมันน่าจะดีนะครับ โอเคเป็นนี่ด้วยกันนะสีขาวนะครับ เรื่องนี้ดีกว่า นี่ครับทุกคนจะมีสีขาวแบบว่าฟอร์ดไว้กับ ไอซ์ไว้นะครับ จัดไปเอาไอซ์ไว้ก็ได้นะทุกคน เบรกนะครับจัดไปนะครับทุกคนนี่คืออะไรเนี่ย นี่เป็นท่อนะครับ ไปครับท่อเทเทปลายไดไปฮะ นี่เป็นแก้มดำเว้ย เดี๋ยวเราลองแต่งดูก่อนเลยกันนะฮะ นี่ครับเอาอันนี้ออกเจ็ดเคโคตรเท่เลยพี่ นี่ครับ โอ้โหเป็นไงเปิดเครื่องไปไหม คนเปิดเครื่องไปด้วยอันนี้เป็นคาร์บอนนะฮะ นี่อันนี้คือที่เขานิยมใช้กันนะ อันนี้นะครับ หรือว่าจะเปิดเครื่องไปดีวะ เราค่อยเปิดเครื่องก็ได้นะนี่จัดไปครับฝาคาร์บอนนะฮะ ไปเราไม่เปลี่ยนเลยครับ นี่คือแก๊ปหลังคาเนี่ยครับจัดไปเพื่อความเฟี้ยว นี่ครับโหลดไปฮะ เทอร์โบนะครับทุกคน อันนี้คือกระจกนะครับเราจะไม่แบบมืดมากนะครับ ไม่ประมาณนี้แล้วกัน จะได้เห็นแบบในรถเท่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปโหลดกันต่อนะฮะตอนนี้คือล้อมันยังยื่นก็ยื่นแล้วนะ โอเคครับประมาณเท่านี้แล้วฮะ เฮ้ยเสร็จแล้วนะครับ มาแล้วนะทุกคน D-max หนึ่งจุดเก้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำการ save รถไว้ดีกว่าเดี๋ยวรถหายนะครับ ฟึบฟึบฟึบโอเคใส่ไปฮะ D-Max นะครับผม เรียบร้อยครับ save แล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ เป็นไงอะครับผมก็เดี๋ยวเราไปโหลดเตี้ยนดีกว่าไหม ผมตอนนี้คือก็โหลดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปอู่ช่างเบิร์ดนะครับ ไป let's go อ๋อเรามาทางผิดแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหถึงก็โดนชนเลยถึงก็ชนเลยครับ รีวิวก่อนแล้วกัน นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ครับฝาคาร์บอนนะฮะทุกคน นี่เป็นคาร์บอนของมอนซ่านะครับ นี่มอนซ่านะครับผม นี่ก็สติกเกอร์เป็นบาร์โรบินสันนะครับอันนี้ก็คือสติกเกอร์โคตรนานเลย <laughs> วันนี้ผมทำไว้โคตรนานเลยนะครับนี่เลยความแต่มันยังเท่อยู่แล้วเนี่ย นี่ครับ D-Max นี่ฮะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อันนี้เป็น iron bar นะครับคำเอกนะครับ เอาอะไรวะ <laughs> ตอนนี้คือคำป้ายทะเบียนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เป็นท่อออกบอกว่าเทๆปลายได้นะครับผม นี่ครับเหมือนกันนะครับ Isuzu X Series นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องดีกว่า นะครับเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ Isuzu ดี ดี ไอ นะครับผม นี่ก็เดินท่อเลสไปแล้วนะครับแบบของ เอฟ บี นะครับอันนี้คือจัดเก็บสายไฟอะไรหมดแล้วมันจะดูแบบว่าสะอาดแต่เครื่องนี่คือแบบยังไม่ได้ถอดเนี่ยถ้าถอดนะจะน่าจะเท่นะ นี่ อย่างเฟี้ยวนี่ครับโอเคปิดกันก่อนดีกว่า ปึ๊บโอ้โหงับหัวพอดีฮะ <laughs> ภายในก็จะเป็นเบาะบายนะครับผมไม่ไม่ใช่เบาะบายของอะไรวะ รีรีโคล่าอะไรสักอย่างอะเลโคเลคคอร์ดหรือไม่รู้นะครับใครรู้ก็ช่วยบอกได้ครับอันนี้เป็น Defi นะครับทุกคนเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับต่างประเทศนะ ก็มีมีผมคันเดียวครับน้องๆนะครับสี่ประตูนะครับผมเป็นแม็กเวลนะครับอันนี้ก็โหลดดัดนงดัดแหนบมาเรียบร้อยนะฮะ โคตรเท่หม้อน้ำก็จะมีอันนี้ด้วยครับผมเนี่ยหม้อน้ำข้างหน้าเหรอ ใครพูดอะไรไปโอเคฮะเดี๋ยวเราไปอู่ช่างเบิร์ดกันดีกว่า โหย อันนี้ก็ใส่กล่อง อี ซี ยู Shop ด้วยนะครับทุกคนจะเห็นสติ๊กเกอร์ตรงนู้นนะครับ ไปฮะแล้วมีค้ำ ค้ำเอ่อค้ำซีในรถด้วยนะครับ ไปครับผมเราเข้าอู่ดีกว่า ปึ๊บนี่ ไปครับโอ้โห ผมว่าต้องขยายอู่แล้วแหละทางเข้านี่โคตรแคบเลยตรงนี้ ไปเดี๋ยวเรามาจูนกล่องนะครับผมให้ช่างเขาจูนกล่องให้นะครับ นะครับอันนี้คือรถแบบว่าเอามาจูนนะครับผม นี่ครับบอกช่างกันแบบจูนแบบว่าควันบางๆนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเฮ้ยผมลืมลงมอดควันดำหรือเปล่าใช่ไหม เราต้องจัดแล้วนี่ครับ เออช่างครับสวัสดีโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอไอ้หนุ่มเออช่างจัด remap ให้ผมหน่อยตอนนี้ก็คือแบบไม่มีควันก็ได้นะเอาแบบแรงๆอ่ะแอบซิ่งอ่ะเข้าใจไหม แอบแอบหลังถนนประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการให้เนี่ยทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันนะครับ โอ้โหโคตรเท่นะทุกคนเป็นไงบ้างฮะ D-Max หนึ่งจุดเก้าคันนี้ อย่างเฟี้ยวนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ช่างก็ใช้เครื่องมืออะไรอะไรวะเนี่ย มีกองด้วยตอนนี้ช่างกำลังตรวจเช็คดูว่าเป็นอะไรบ้างนะทุกคน เออเออก็โอเคได้นะ วัดแรงลมแรงอุณหภูมิอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น่าจะใช้ได้แล้วแหละอืมโอเค โอเคลองเอาไปขี่ได้เลย ไม่ดียังไงก็ว่าผมเลยกันนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปขับก่อนเลยกันนะฮะ <laughs> ให้คุยกันเลย what the fuck เนี่ยมาครับทุกคน คือตรงนี้มันไม่เปิดวะเนี่ยถ้าตรงนี้มันเปิดได้มันจะดีมากครับเราจะเราจะได้ไม่ต้องอ้อมนะ ทางแคบมากอู่ช่างเบิร์ดนะครับรถแม่งอย่างเยอะนะฮะโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปจูนควันดำนะครับตอนนี้คือเราจูนแบบบางๆไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรมากแค่เดินเดินท่อเฉยครับ ยังไม่ล้างรถดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปล้างนะฮะ ไปเดี๋ยวเราหาแบบว่าท้าแข่งดีไหม หาใครท้าแข่งดีวะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองรถเลยกันนะฮะ โอเค นี่เลยทางนี้ครับทางตรงเลยนะครับ ลองยาวๆนะฮะ โอ้โหตำรวจเยอะจัดนะฮะทุกคนต้องระวังตัวด้วย <laughs> ในเมืองนี้มันอันตรายเนี่ย อุ้ยรถโอ้โห เป็นของจริงนี่เนี่ยจะเละไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปยิงยาวนะครับเราจะลองรถกันนะฮะ โอ้ยเกียร์หกมาว่ะ เกียร์หกนี่แรงเลยฮะ ไปครับผม ดูว่าคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่เนี่ยครับ นี่ครับผม มุ่งสู่ถนนใหญ่ ตอนนี้คือรถเราวิ่งได้ประมาณร้อยสี่ประมาณร้อยห้าร้อยหกนะครับ มีร้อยเจ็ดเลยนะ มีร้อยเจ็ดอยู่นะทุกคนร้อยเจ็ดได้อยู่นะครับ รู้สึกว่าวัดได้ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกร้อยร้อยเจ็ดสิบกว่าได้นะครับทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราไปหาท้าแข่งดีกว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีรถอะไรบ้างฮะ ดักรอเลยละกัน เดี๋ยวเราหากระบะซิ่งมาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองท้าแข่งดูนะครับ มาดูกันว่าความเร็วมันจะขนาดไหนกันครับ โอเคฮะตอนนี้เราแข่งกับ นี่ฮะทุกคนเชฟโรเลตนะครับโคโลราโดนะฮะอุ้ยมันออกตัวไปแล้ว อุ้ยออกตัวไปเกินเรายังไม่พร้อมเลยฮะ ไปฮะทุกคน ตอนนี้เราตามตูดไปแล้วนะฮะ โอ้ยตำรวจที่ผาย เรียบร้อยฮะชนะโอ้โหเฮ้ยมันมีอ้อมเลยเหรอ เอาตะเลิดแล้วไง นี่นี่เราใช้ทางลัดด้วยกันนะฮะ โอ้ให้ตายเถอะน้องๆเรียบร้อยครับชนะชิวๆอุ้ยกูชนอะไรแตกวะ โอ้โหเป็นไงล่ะครับ โหใช้สูตรโกงนะทุกคน <laughs> ให้ตายเถอะโรบิน สำหรับใครที่อยากให้เอารถไล่มาแต่งก็คอมเมนต์กันล่างคลิปเลยครับผม ปึ๊บเป็นไงล่ะครับโอ้โหหมุนตีลังกาด้วย โคตรเท่นะครับ โอ้โหยังเฟี้ยวโอเคฮะประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับผม ไปกลับบ้านกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาขนรถแต่งไปเอ่อพรุ่งนี้นะครับ เอาแล้วตำรวจ <laughs> โอ้โหจะจบคลิปตำรวจมาชนตูดผมเอง เอาเลยฮะตอนนี้ตำรวจไล่ตามผมนะชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยตำรวจไม่รถแรงรถแรงจัด โอ้ยดูนะฮะตอนนี้ตำรวจ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยตำรวจไล่ตาม โอ้ให้ตายเถอะครับผมผมไม่อยู่แล้วฮะ <laughs> โอ้ไม่อยู่แล้วจ้ามาครับเปลี่ยนเลนกันดีกว่า <laughs> โอ้มันไล่เลิกไล่ตามไม่ได้เลยครับผมเรารับช่วงต่อเนี่ย โอ้โห โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้คือผมขอหนีตำรวจก่อนแล้วกันนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย ตามกูมาติดๆเลยอ่ะ